โอ้ย
อ่าดูหัวข้อสุดท้ายวันนี้นะครับ จะเป็นกราฟออยเลอร์นะฮะ นะมาดูกราฟออยเลอร์กัน
ยาวคนเดียว
กราฟออยเลอร์คืออะไรนะฮะในหัวนี้หัวข้อนี้ไม่ยากอะไร แต่ก็สอบเยอะชิบเป่งเลย
เอา
ข้อสอบประจำกราฟออยเลอร์ อ่ากราฟออยเลอร์มันคืออะไรนะฮะ
กูโยน
นิยามนะครับก็คือวงจรออยเลอร์นะครับ ก็คือวงจรที่ผ่านจุดทุกจุด แล้วก็ผ่านทุกเส้น สรุปว่ากราฟออยเลอร์คือต้องผ่านอะไรครับ เป็นวงจรที่ผ่านอะไร วงจรที่ผ่าน ทุกจุด ผ่านทุกเส้น ผ่านทุกจุดผ่านทุกเส้น ในกราฟนั้น คำว่าวงจรคืออะไรครับ หัวท้ายต้องกลับมาที่อะไรฮะ ที่เดิมต้องกลับมาที่เดิมนะ เวลาเราเดินเข้าไปสวนสาธารณะอะไรทุ่งศรีเมือง เดินยังไงก็ได้ แล้วสุดท้ายต้องกลับมาที่เดิมเพราะเราจอดที่เดิมใช่ไหมจอดรถตรงนั้นแหละ เออ นี่คือกราฟออยเลอร์ หลักการดูกราฟออยเลอร์ง่ายนิดเดียวครับ นี่คือเคล็ดวิชานะฮะ ทุกจุดเป็นดีกรีคู่ ถ้าเป็นดีกรีคู่ทุกอันเนี่ยจบเลย
โอ้ย
โอ้ นะถ้าเป็นดีกรีคู่จบเลยฮะ ทุกจุดนะฮะเป็นดีกรีคู่สามารถที่จะอะไรครับ กลับมาที่เดิมได้นะ วิ่งไปยังไงก็แล้วแต่ เช่นดูตัวอย่างครับ สิบหก ตัวอย่างที่สิบหก เขามีกราฟมาให้ เห็นไหม เชื่อมมาอย่างนี้ ขึ้นไป ขึ้นไปมาอย่างนี้ A B C
ยอมอยู่ที่ใคร
D E G F เราสามารถเดินทางจาก A ไป A ได้ไหม เช่นอะไรครับ A ไปไหน A ไปไหน A ไป C C ไปไหนอีกครับ C ไป D ใช่ไหม D ไปไหนอีก D ไป E อ่า E ไปไหนอีก
E ไป
E ขึ้นมา C อ่า C ไงต่อ
C ไป G
ลงมา F อีกที ผ่านทุกจุดทุกเส้นนะฮะ ลงมาที่ G ไปที่ไหนครับ C ซ้ำอีกที แล้วกลับมาที่อะไรฮะ ที่ B B สุดท้ายมาที่อะไรครับ ที่ A นี่คือวงจรออยเลอร์ หรือกราฟออยเลอร์ ทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะ มันสามารถกลับมาที่เดิมได้เพราะทุกจุดเป็นดีกรีอะไร ดีกรีเท่าไหร่เนี่ย สอง สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก นี่อะไร สอง นี่อะไร
สอง
นี่อะไร
สอง
สอง นี่อะไร
สอง
เออ นี่ไง วงจรออยเลอร์ง่ายมาก เข้าใจไหม เออ โอ้ อย่าจามกันเยอะ เดี๋ยวแพร่เชื้อ
มึงแพ้ขนแมวหรือเปล่า
ผ่าน
ใครเล่น
เข้าใจ ดูข้อที่
กูแพ้ขนแมวจริงเหรอ
สองนะ ข้อสอง
กูเล่นกับแมวทุกวันเลย กูแพ้ขนสัตว์จริง คือเข้าใจ
ไม่
อ่า
ไม่กูเล่นกับมันกูก็พูด
เมียว แมวมาแล้วแมวมา A B C D E E F อ่ะ จะเป็น วงจรออยเลอร์เมื่อไหร่ครับเอา A ก่อนเอา A A ไปไหนก่อน
เอไป
A ไป B
บี
B ไปไหนครับ
ไปเอฟ
แค่บน
ไปข้างบนหรือไปข้างซ้ายดี อ่ะวกมานี้ได้อ่ะ A ไป B B ไป C แล้วไงต่อ C ไป D D ไปอะไร
ไป
ไป E แล้วกลับมาที่
เอฟ
F F แล้วไงต่อ
ไปบ
บี
ี
ไปที่
ดี
B B ไปที่
อี
E แล้วก็ไปที่
เอ
A เออกลับมาที่เดิมเพราะว่ามันเป็นไงฮะทุกจุดเป็นดีกรีอะไร คู่ไหมนี่สองนี่อะไร สี่นี่อะไรสองนี่อะไร
สอง
นี่อะไรหนึ่งสองสามสี่นี่อะไร
สอง
เออทุกจุดเป็นดีกรีคู่รับประกันยัง รับประกันความปลอดภัยใช่ไหม โอเคจบไปสรุปว่าออยเลอร์นะครับวงจรออยเลอร์เนี่ยหนึ่งจุดเริ่มต้นและจุดสุดท้ายต้องเป็นจุดเดียวกัน สองผ่านทุกจุดนะฮะผ่านทุกเส้น นะฮะ ต้องไม่ซ้ำเลยครับ ไม่ซ้ำเส้นกันนะฮะ ห้ามซ้ำเส้นกันแค่นั้นแหละจบ มันมีนิยามอีกอันหนึ่งนะฮะที่น่าสนน่าสนใจนะฮะน่าสนใจ คือนิยามอะไร นิยามรอยเดินออยเลอร์ เมื่อกี้ กราฟออยเลอร์นะฮะ คราวนี้รอยเดินออยเลอร์มันคืออะไรวะ อ่านิยามที่สิบเจ็ดโอ้โหเราเรียนมาสิบเจ็ดนิยามแล้วสุดยอด
ก็
อ่าคงจะสุดท้ายมั้งวันนี้
จำได้ไหม วันนี้
ไม่ไม่ รอยเดินออยเลอร์คืออะไรครับต้องผ่านทุกจุดผ่านทุกเส้น เหมือนเดิมเนาะ
ไม่
ผ่านทุกจุด
เรา คนต่อไปมันถึงจะดีได้
ผ่านทุกเส้น
ไม่
แต่จุดเริ่มต้นจุดสุดท้ายเหมือนกันไหม
ได้ ว่า
ไม่จำเป็น
พอต่อไป
จุดเริ่มต้นและจุดสุดท้ายอาจจะเป็นอย่างอื่นก็ได้ เออเป็นอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ A เนาะโอเคไหมฮะ เออ นี่คือหลักการของรอยเดินออยเลอร์เช่นอะไรครับ ตัวอย่างเช่นนะฮะตัวอย่างที่หนึ่งนะฮะเขาให้อะไรมา
ไม่กู
ให้กราฟมงกุฎมา
แม่
อ่านี่ A นี่ C นี่ D นี่อะไร B นี่
บอกอะไร บอก
D เนาะ
ว่า
อ่านี่คือรอยเดินออยเลอร์ รอยเดินออยเลอร์นี่เป็นไงฮะเช่น B ก่อน B ไปไหนครับ B B ไปที่อะไร A A ไปที่ไหน A ไปที่
บี
D D ไปไหนอีก
ซี
D ไป C C ไปไหน C ไป B
เอา
B ไปไหนอีกครับ
บีไปดี
B ไป D
สี่ พี่ก็เขียน E
แล้วสุดท้ายมาที่อะไรฮะ B ไหนอ่านมาตัว E เนาะ B ไป E B ไป E เสร็จปั๊บ E ไปที่อะไรครับ ที่ D ฮะ จุดเริ่มต้นและจุดสุดท้ายไม่จำเป็นต้อง ไม่ต้องเหมือนกันก็ได้ แต่ต้องผ่านทุกจุดและก็ทุกอะไร ทุกเส้นจบ นี่คือหลักการมันนะฮะ มันมีข้อสังเกตนิดนึงครับ จะเป็นรอยเดินออยเลอร์เมื่อไหร่ครับ มาดูกันครับ นี่ไง เอ่อ ข้อสังเกตของรอยเดินออยเลอร์มีลักษณะดังต่อไปนี้หนึ่งผ่านทุกจุดผ่านทุกเส้นนะฮะ ห้ามซ้ำเส้นกันนะจุดเริ่มต้นและจุดสุดท้ายไม่จำเป็นต้องเป็นจุดเดียวกันนะฮะ เห็นไหมทฤษฎีที่สี่บอกว่ากราฟออยเลอร์เนี่ยจะเป็นกราฟออยเลอร์เมื่อไหร่ครับ ทุกจุดต้องเป็นดีกรีอะไร ดีกรีคู่เออแต่ถ้าจะเป็นรอยเดินออยเลอร์เมื่อไหร่ทฤษฎีที่ห้าทฤษฎีที่ห้าบอกว่าไงทฤษฎีที่สี่บอกว่ากราฟออยเลอร์แปลว่า กราฟออยเลอร์เป็นไงฮะทุกจุดเป็นอะไร เป็นดีกรีคู่ แต่ถ้าทฤษฎีบทที่อะไรครับที่ห้าบอกว่าไงฮะรอยเดินออยเลอร์จะเป็นรอยเดินออยเลอร์เมื่อไหร่ครับ ผ่านทุกจุดทุกเส้นเหมือนกันแต่ไม่จำเป็นต้องเป็นจุดเริ่มต้นและจุดสุดท้ายอันเดียวกันใช่ไหมจะเป็นเมื่อไหร่เขาบอกว่าในกรณีจะเป็นรอยเดินออยเลอร์ก็ต่อเมื่อกราฟมีจุดยอดที่มีดีกรีเป็นเลขคี่สองจุดหรือไม่มี มีจุดคี่สองจุดเท่านั้น หรือไม่มี ไม่มีจุดคี่ต้องมีจุดคี่แค่สองจุด หรือไม่ก็ไม่ต้องไม่มีเลย คู่หมดสองแล้วนะสี่ไม่ได้แปดไม่ได้หกไม่ได้นะเอาสองพอ นี่คือทฤษฎีบทของรอยเดินออยเลอร์รอยเดินนะฮะออยเลอร์ทำไมครับนับดิอันนี้ดีกรีเท่าไหร่สองดีกรีเท่าไหร่
สอง
สองดีกรีเท่าไหร่
สอง
สองนี่ดีกรีเท่าไหร่
สาม
สามนี่ดีกรีเท่าไหร่
สาม
เออมีกี่จุดเนี่ย
สอง
จุดคี่มีกี่จุดมีสองจุดเท่านั้นนะเป็นรอยเดินออยเลอร์ถ้าเป็นกราฟออยเลอร์ทุกจุดเป็นคู่หมดแต่ถ้ารอยเดินออยเลอร์จุดคี่ต้องมีแค่สองจุดเท่านั้นหนึ่งจุดไม่ได้หรือต้องไม่มีเลยเออมีสองอันต้องไม่มีเลยพอเข้าใจหลักการไหมฮะมาดูตัวอย่างนะครับเช่นอะไรฮะตัวอย่างที่สิบแปดก็ได้ครับเป็นลักษณะเราอยากรู้ว่ามันเป็นกราฟออยเลอร์หรือจะเป็นรอยเดินออยเลอร์นะฮะเข้าใจนะฮะที่สี่บทที่สี่และสี่ที่ห้าโอเคนะอ่าลบนะรู้เรื่องแล้วนะ
สอง
โอเคอันนี้คือความแตกต่างนะครับ อ่าสรุปว่าไงฮะสรุปว่าไงวงจรออยเลอร์คืออะไรครับ ผ่านทุกจุดทุกเส้น หัวท้ายเหมือนกันไหม
อืม
เออหัวท้ายเหมือนกันถ้าเป็นกราฟออยเลอร์ ทุกจุดต้องเป็นดีกรีอะไรคู่ ถ้ารอยเดินออยเลอร์แปลว่า ผ่านทุกจุดทุกเส้น จุดเริ่มต้นและจุดท้ายไม่จำเป็นต้องเป็นจุดเดียวกัน จะเป็นรอยเดินออยเลอร์เมื่อ มีจุดที่กี่จุดสองจุดหรือไม่ก็ไม่มีอ่าโอเค นี่คือความเข้าใจนะฮะลองดูข้อสิบแปด สิบแปดนี่เป็นอะไรครับเป็นเรื่องของเกาะ มีเกาะอยู่สองอันเกาะ B กับเกาะ C เกาะนี้เกาะแมวเหรอแล้วมีสะพานนะฮะกี่อันฮะ สะพานอยู่เจ็ดอัน นี่คืออะไรฮะทะเลเหรอเออสะพาน สะพานจึ๊กจึ๊กจึ๊กอ่าข้ามฝั่งอันนี้ก็ซ้ายขวาด้วย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดอ่ะหกอัน เขาบอกว่า เราจะสามารถเดินข้ามสะพานทุกสะพานโดยแต่ละสะพาน ต้องเดินผ่านแค่ครั้งเดียวแล้วกลับมาที่เดิมได้หรือไม่คำว่ากลับมาที่เดิมได้หรือไม่แปลว่าถามอะไร ถามกราฟออยเลอร์หรือรอยเดินออยเลอร์ กลับมาที่เดิมได้ไหม มันคือกราฟอะไรครับ ออยเลอร์ กลับมาที่เดิม เป็นกราฟออยเลอร์หรือไม่ เราก็ใช้วิธีการอะไรครับเขียนกราฟมาให้ได้ ฝั่งนี้เป็น A ฝั่งนี้เป็นอะไรเป็น B จาก A ไปหา B เนี่ยมีกี่จุดครับ มีกี่จุดครับ มีกี่เส้นครับ สองเส้นปึ๊บปึ๊บมีสะพานจาก B ไปหา D กี่เส้น ปึ๊บปึ๊บสองเส้น ผิดไหมนี่ผิดนะนะแก้ด้วยเป็น D ครับไม่ใช่เป็น C แล้วก็เชื่อมอะไรครับจาก B ไป C นี่เชื่อมกันหนึ่งอัน แล้วจาก C ไปที่ A ก็เชื่อมกันแค่หนึ่งเส้น จาก C ไปยัง D ก็หนึ่งเส้นโอเค นับนับเร็วๆครับทุกจุดเป็นดีกรีคู่หรือไม่ นี่เท่าไหร่ครับยัน สามนี่เท่าไหร่สามนี่เท่าไหร่หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าวันนี้เท่าไหร่สามโอ้ ข้อนี้สรุปว่าสามารถทำได้ไหม ไม่ได้นะฮะไม่ใช่กราฟออยเลอร์ ไม่ใช่กราฟออยเลอร์ก็แปลว่าไม่สามารถเดินทางจากจุดเริ่มต้นและจุดท้ายมาที่เดิมได้นะครับจบ อ่าก็มี การทดสอบนะฮะ จัดการเลยครับ หนึ่งถึงห้า เช็คว่าเป็นกราฟออยเลอร์หรือไม่เขียนดีกรีให้ครบทุกอันเลยครับทุกจุดเลยครับอ่าเร็วๆเข้า จบแล้วเนี่ย เอาทุกคนข้อหนึ่ง นับเลยครับเขียนเลยเขียนเลย ครูวาดรูปเสร็จปั๊บครูแสดงวิธีทำให้ดูเลยนะฮะ เราก็จัดการนะฮะ กราฟที่หนึ่ง กราฟที่สอง กราฟที่สาม กราฟที่สามเป็นอย่างนี้ มีสี่เหลี่ยมกราฟที่สี่ กราฟที่ห้า เสร็จยังเสร็จยัง โอเคฮะเราก็จะมาดูกราฟออยเลอร์หรือไม่นะฮะ มาเช็คเลยฮะแต่ละอันนะฮะนี่เท่าไหร่วะหนึ่งสองสามสี่ สองหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองโอเคเป็นนะครับนี้ข้อหนึ่งเป็น ข้อสองเป็นไหมหนึ่งสองสามสี่ สี่สอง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 โอเคเป็นนะครับผ่านครับ
ว่า
ข้อที่สามเป็นไหม
ไม่
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามไม่เป็นนะครับอันนี้ไม่เป็น
เป็นวะ เป็นก็เป็น
ข้อที่สี่เป็นไหม
เอ
หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่สี่โอเคได้เป็นข้อที่ห้าเป็นไหม
เป็น
ไม่เป็น
อ่ะเห็นไหม
ทำไมข้อที่ห้าไม่เป็น
พอมันทำกับ
เพราะว่ามันมีสององค์ประกอบ มาสวมกันเฉยๆปึ้ง
เป็นยังไงล่ะ
มันไม่เชื่อมโยงกันดังนั้นมันยังไงก็ไม่เป็นฮะ คล้ายๆกับสะพานอะไรเงี้ย สองชั้นอ่ะไม่ได้ไม่เชื่อมกัน
ไม่ส่ง
อย่างข้อนี้มีสององค์ประกอบไม่เป็นออยเลอร์ครับ ถ้าจะเป็นต้องอะไรครับต้องเป็นจุดนี้นะเห็นไหมมันไม่มีจุดตรงนี้เนาะ เอออ่ะ
ต้นใหม่
ข้อสองบอกว่าไงครับ จงหาว่ากราฟออยเลอร์ในข้อที่หนึ่ง
รถสีดำของไผน้อ รถสีดำของไผ
จงหากราฟออยเลอร์ ที่เป็นกราฟข้อที่หนึ่งมากราฟละหนึ่งวงจรอย่างวะ อ๋อ เอามาสักหนึ่งวงจรคืออ่ะเขียนเขียน A B C D เอาข้อไหนง่ายสุด อันนี้แล้วกันเอา A แล้วกันนะ เอาข้อหนึ่งนะฮะ
เบอร์วังมาก
อ่ะกราฟที่หนึ่งมา กราฟที่หนึ่งเดินทางไงครับให้มันจุดเริ่มต้นและจุดท้ายอันเดียวกัน เอาไงดี
โอ้ย
เอาอะไรดีครับ
จุดเริ่มต้นเริ่มแล้ว
เอาอะไรดีครับจุดเริ่มต้นและสุดท้ายเอาที่มันที่ โอกาสมากสุดก็คือ A A ไปไหนดี
ไป
จะซ้ายหรือขวาดี ซ้ายก่อนได้อ่ะ A B อ่ะต่อไปไปอะไร
C
C อ่ะ ขึ้นไหมขึ้นไหม
ไม่
ขึ้นไหมหรือว่าลงไปอีก ลงไปก็ได้อ่ะ C แล้วก็ D แล้วก็อะไรอีกครับ E อ่ะไงต่อ
A
F F ยังไงต่อ
E
G เหรอ G แล้วไงต่อ
A
A A แล้วไงต่อ
ไม่จบ
A ไปที่อะไรครับที่ F อีกทีต้องผ่านทุกจุด
C
ไป C
C ไป A
C ก็ไป A อีกครั้งหนึ่ง วงจรออยเลอร์ในนี้จุดซ้ำได้ จุดซ้ำได้นะ โอเคผ่านนะฮะอันนี้คือลักษณะของวงจรออยเลอร์ อีกหนึ่งอีกหนึ่งใกล้จบแล้ว